โอเคแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับเดอะดีโมดิทีวีนะครับวันนี้ผมนับจะมาสอนทุกคนนะครับรำฟอเรนติโนให้ทุกคนดูนะครับผมนะสอนรำฟอเรนติโนยังไงนะครับให้มันง่ายๆนะครับเราเราเราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับถึงมันจะได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับผมก็รำฟอเรนติโนแบบกากๆเหมือนกันนะครับซึ่งเซตที่ผมจะให้เนี่ยตอนนี้นะมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเซตฟอเรนติโนนะครับแบบนี้เลยนะครับออกจอกเวทนะครับแล้วก็ป้องกันนะครับเอ้ยมาดิออกเวทนะครับไปที่เวทนะครับ ก็ออกพลังเวทนะครับหมดเลยนะครับนี่ครับพลังเวทนะครับ นี่ดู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 
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมรำให้ดูนะครับ กด เอ ไอ ก่อนมา ผมรำฟอเรนติโนไปแล้วทุกคน นี่เป็นไง นี่เห็นไหมทุกคน มันก็รำได้อยู่นะฟอเรนติโนเวทเนี่ย ถ้าทุกคนนะครับรำฟอเรนติโนนะใน rank แบบเนี้ยนะครับหรือออกของเวทแบบเนี้ยนะครับทุกคนจะได้คำชมอย่างมากเลยนะครับผม เพราะว่าฟอเรนติโนที่ออกของเวทเนี่ยมันโหดมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็มีเซตหนึ่งนะครับที่ผมที่จะให้ดูอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตแวมไพร์นะครับ เนี่ยครับเซตแวมไพร์นะครับ ไหนดูซิว่าเซตแวมไพร์เนี่ยเวทแวมไพร์นะครับผม ไม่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  เนี่ยครับเวทแวมไพร์ เนี่ยครับเนี่ยครับเลือดเลือดเด้งอะครับบอกเลยเลือดเด้ง เลือดไม่มีลดครับนี่ดูดูดูดเลือดดูดเลือด เนี่ยป้องกันตายด้วยนะครับทุกคน เนี่ยครับเซตฟอเรนติโนนะครับ นี่นี่นี่ นะครับก็ไปหาเล่นกันได้นะครับเซตฟอเรนติโนนะครับ เซตฟอเรนติโนเวนะครับ หารำมาได้นะครับ คลิปนี้มีความรู้ล้วนๆเลยนะครับผม นะครับก็มาหารำกันได้นะครับฟอเรนติโนเวนะครับแล้วก็อีกมีผมมีอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตที่โคตรแรงเลยนะครับผม นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเซตที่โคตรแรงเลยนะครับโคตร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 แรงเลยนะครับลดเวลาสถานะนะครับแล้วก็ ออกคีแล้วก็นี้นะครับ ก็ออกอ่าแล้วก็ดูดเลือดนะครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยแค่นี้ครับ มันจะโคตรแรงเลยนะดูตีคีเดียวทีคีแหกเลยครับ นี่ครับโหแรงมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแท้งนะครับผมลองออกแท้งดูนะครับ แท้ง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 จอกเกาะ ตอบโต้แท้งนะครับผม มาเดี๋ยวผมรำให้ดูเลย เนี่ยแทบไม่ต้องรำเลยครับทุกคนเห็นไหม แทบไม่ต้องรำเลย ผมบอกแล้วเดี๋ยวดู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 เดี๋ยวผมตีขี้คีบแหกเลย ไม่เห็นไหมคุณผู้ชม คีบแหกเลย รำไม่กี่ทีอะคีบแหกเลยเห็นไหมคุณผู้ชม แทบไม่ได้รำเลยอะดู เนี่ยเจ้าพ่อฟอเรนติโนนะครับโลแรงแกนะครับมีแค่คนเดียวนะครับฟอเรนติโนเวทกับฟอเรนติโนโคตรแรงนะครับ
ขอให้โชค
โลแรงแกเนี่ยเห็นไหมนะครับชมผู้ชมสามารถเอาเซตของผมนะครับไปลง rank ก็ได้นะผมว่าว่าเซตฟอเรนติโนเนี่ยมันแรงมากๆเลยนะครับผมนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมเซตฟอเรนติโนเซตเนี่ยโคตรโคตรแรงเลยนะครับ ตีคีเดียวคีแห่เลยครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของเซตฟอเรนติโน เซตล่าสุดตอนนี้ที่ผมให้เนี่ย เพราะว่ามันแบบมันบางมากเลยนะครับ ดูดูนะครับ มันบางมากเลยนะครับ ถ้าโดนแวนหรือยอนแนวตบก็แตกนะครับ เพราะว่าเซตฟลอเรนติโนเซตนี้นะครับ ถือว่าเป็นเซตที่ เบาแล้วก็บางมากนะครับ ไม่ดิไม่ใช่เบาสิ แต่แต่ว่าตัวบางนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมไปตี Dark Slayer ให้ดูเลยนะครับผม Dark Slayer นะครับ นี่นี่เดี๋ยวผมตี Dark Slayer ให้ดูว่ามันจะ เร็วแค่ไหนนะครับเอาละนะครับ ทุกคนจับเวลานะครับ อมตะ เรียบร้อยจับเวลา
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
เห็นไหม
Our middle lane tower is under attack.
ไม่ถึงนาทีครับผู้ชม ไม่ถึงนาที เห็นไหมบอกแล้ว โคตรแรงอ่ะเซตฟลอเรนติโนเซตเนี่ย
Our infinite slayer is pushing.
บอกแล้วโคตรแรงเซตฟลอเรนติโนเซตนี้นะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับ เซตนี้ผมบอกเลยนะครับ อ่า เป็นเลือดเลือดร้อนนะครับ เซตนี้เลือดร้อนนะครับเนี่ยครับ บอกเลยนะวิ่งไว สำหรับสำหรับสายจุกนะครับ วิ่งไวขึ้นนะเห็นไหมครับ วิ่งไวขึ้นนะ เซตนี้ก็ไม่ได้แรงๆนะครับ แรงนะเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม เซตนี้แรงนะครับ ดอกละหนึ่งพันเลยนะครับ
ต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เห็นไหม เห็นเปล่าเห็นเปล่าเซตนี้ครับดอกละหนึ่งพันเลยนะครับ เห็นไหมบอกแล้วเซตละหนึ่งพันเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วเซตเนี่ยไม่ได้เบาๆนะเฮ้ย เซตเนี่ยโคตรแรงอ่ะบอกเลย นะครับ ต่อให้ไอตัวอะไรไม่รู้นะครับ มาฆ่าเราก็ไม่ได้นะครับ มามาเดี๋ยวดูเซตรองเท้ารองเท้าเซตเซตโหด เจอเซตโหดผม มา เอ้ย มานี่ก่อน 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 นี่นะครับ เซตลัมฟอริโนนะครับ นี่ครับฟอร์ฟอรันติโน ฟอโอลาฟอรันติโน โอลอนฟอเรนติโน เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วฟอเรนติโนเซตเนี่ยโคตรดี ไปหาใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมรำให้ดูอีกทีเลย นี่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  ลองฟอเรนติโนเซตนี้นะครับ คุณจะได้รับคำชมจากเพื่อนอย่างมากมายเลยนะครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนนะครับ ไปดู การใช้จริงเลยนะครับผมมา let's go.